กุ้งว่ะ คืออะไร กุ้ง กุ้งอร่อยไหม กุ้งอร่อยไหมอร่อยกินดิ กินกุ้งดิไอ้ นี่ ปลาปลาป่ะ ปลาป่ะ เอ๊ ใช่ป่ะ ปลา เดี๋ยวก่อนปลาอู้เก่ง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 อันนี้อะไร
เก่งป่ะตบมือ
อ่ะ นี่อ่านนี้ดีกว่าอันนี้ดีกว่า อันนั้นอะไรปู
โบอยู่ไหน
ปู เรียกก่อน เรียกก่อนเรียกก่อนปู ไหนไหนปู นั่นมันกุ้ง เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ อยู่ไหนวะ เอ๊น้องอยู่ไหนวะน้อง อยู่ไหนลูก มันอยู่ไหนดูซิมันเหมือนกับตัวไหน ไม่ใช่ ใช่ป่ะมันใส่ไม่ได้นะ มันใส่ไม่ได้นะ อยู่ไหนวะอ่ะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวตัวนี้อยู่ไหน ตัวนี้อยู่ไหน ตัวนี้อยู่ไหน ไม่ใช่ น้องดูเดี๋ยวมันเหมือนกันตรงไหน เออใส่ลง
โอเค
เย้
ตบมือ
ตบมือ ตบมือไฟ ไฟ เดี๋ยวพ่อเปิดให้ไฟ นี่ ไหนหยิบอยู่ไหนอันนี้อยู่ไหน ไม่ใช่อยู่ไหน อยู่ไหนวะมีป่ะ อยู่ไหนนะ ไอ้ใช่เปล่าใช่ป่ะใช่ป่ะ ใส่ลงหมุนดีๆทำดีๆลูกทำดีๆใจเย็นๆค่อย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 ๆไหมเห็นไหม
ใช่ใช่อันนั้นแหละ เก่งมาก ป๊าช่วย
เห็นไหม ค่อยๆค่อยๆถ้าหนูค่อยๆหนูใจเย็นหนูจะทำได้ลูก หนูอย่าใจร้อนเอ๊ะเก่ง ตัวนี้อยู่ไหน ตัวนี้อยู่ไหน โอ้โหอันนี้แม่นด้วย ใส่ดีๆหมุนนี่หมุนยังไงหมุนยังไงหมุนยังไงให้มันลงให้ได้ลูกทำไงให้มันวางให้ได้ ไหนอะไม่ใช่แล้วตัวเมื่อกี้ถูกแล้วลูก ไหนไหนตัวไหนเอามาไหนพ่อช่วยวางอ่ะไอ้นี่ตัวอะไร อะไรเต่า ไหนกุ้งอยู่ไหนหากุ้งดิ ไหนกุ้งอยู่ไหนกุ้งอยู่ไหน
ไม่โชว์ทำโชว์ดิ
ทำโชว์ดิ ทำให้ดูดิ ทำให้ดูดิ
อาทำเลย
ไม่เอาหน้าตาโชว์เก่งก่อน
อาปู อาโชว์ปู
โชว์เก่งดิโชว์เก่งดิ
ปูอยู่ไหน
โชว์ดิว่าหาเจอไหมรู้จักไหม ไหนปูอยู่ไหน
ปูอยู่ไหน
ไม่ใช่ใช่เปล่า ใช่มันต้องใส่ลงสิลูก
ไหนปูอยู่ไหนคะ เอ้ย เก่งมากแม่ช่วยนี่ ตัวอะไรนะ ไหนดูซิตัวก่อนดูตัวก่อน นี่ตัวอะไร ตัว ไปปฐมพยาบาลดิปฐมพยาบาลก่อน ไปช่วยเหลือหน่อย โอ้โหโอ้โหโอ้โหช่วยเหลือพ่อหน่อย ช่วยเหลือพ่อยัง ไปผายปอดเร็ว ไปเติมพลังให้พ่อหน่อยเร็วพ่อหมดแรงแล้ว ต้องเติมพลังยังไง ฮะ ยิงเขาหมดแรงแล้วเนี่ยต้องเติมพลังไงครับ ไหนเติมพลังพ่อดิ เร็ว โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูท่าด้วยโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหตาย ตายไหม โอ้โหโอ้โหดูท่าด้วย
ถ่ายน้ำลายยืด ดูน้ำลายเลย
หาแล้ว
น้ำลายยืดจริงเลยนะ อยู่น้ำลายด้วย พ่อเช็ดพ่อเช็ด
เติมพลังก่อน เติมพลังให้พ่อหน่อยเลย โอ้โหเติมพลังยัง
หอม หอมพ่อที่ไม่ หอมพ่อก่อน โอ้
โอ้โห
โห อมปากซะ
โอ้โห รักกันมาก โอ้โหโอ้โหรักกันมากเนาะ รักกันจริงๆเลยเนาะ ไปป้าไปเร็ว ก็มัวแต่เล่นประตูอ่ะ ป้าไปแล้ว
มันรู้
<laughs> รู้นี่หว่า
โอ้เมื่อกี้มันทำเป็นนี่มันทำเป็นการละครไปงั้นแหละ เออ เออโอเคโอเค โอเคป่ะ โอเค
โอเค
เข้าตู้ไปเลยเข้าตู้ไปเลยป่ะ เข้าไปในตู้
เฮ้ยลูก เดินเลย